โอเคขอบคุณมากนะครับผม น้องเนยครับ schedule น้องเนยมี schedule หนักกว่าผมอีกครับผม <laughs> น้องเนยมีงานต่อนะครับผมดังนั้นผมขอเชิญน้องเนยลงก่อนนะครับผม น้องเนยวันนี้อยากจะบอกอะไรอากาเซ่ทุกคนไหมครับผม โอเคน้องเนยยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของคอนเสิร์ตและก็โชว์ในวันนี้ น้องเนย น้อง ขอบคุณมากครับผมยืนนั่ง โอเคทุกคนขอเสียงตบมือให้กับน้องเนยแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ 둘이서도 아 오케이 오케이 เดี๋ยวนะผมเดี๋ยวขอถ่ายกับน้องเนยสองคนด้วยรูปหนึ่งแล้วกันนะครับผม 네, 우리 둘이 한번 찍을까 봐요. ขอถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องนั่งก็ได้ครับถ้าเหนื่อยยืนก็ได้ ฝั่งนี้หน่อยนิดนึงนะครับผม โอเค หนึ่งสองสาม โอเคครับอีกรอบนะครับผมหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณมากนะครับผมขอเสียงให้กับน้องเนยแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนอีกรอบนะครับผมขอบคุณมากครับ 수고하셨습니다 여러분들. 감사합니다. น้องเนย ลงลงลง นี่เราทำทางลงพิเศษให้น้องเนยเลยนะครับผมไม่เป็นบันไดครับ